ขอกราบนอบน้อม ยังคุณ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่เราเรียกกันว่าพระรัตนตรัย อันเป็นที่เคารพสักการะบูชา ของมนุษย์และเทพบุตรเทพยดาทั้งหลาย ขอกราบน้อมระลึกถึงบุญคุณของ ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ ทุกคนที่เคยสอนเคยสั่งเคยแนะเคยนำทั้งทางด้านปริยัติได้ปฏิบัติมา ซึ่งหมายมีหลวงปู่ครูบาวัดพระพุทธบาทตากผ้าพระอุปัชฌายะเป็นต้น ขอเจริญพร อรุณสวัสดิ์ Good morning Good morning จากวัดไทยเดนมาร์กพรุ ขออภัยจากวัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่โดยอาตมาพระครู สุพัฒนเขมคุณหรือตุลุงเกษม ได้นำธรรมะมาฝากในยามเช้า ให้เป็นบรรยากาศของป่า ที่เห็นตรงนี้ก็เป็นป่า เขาเรียกว่า เป็นต้นไผ่นะ ต้นไผ่นี่ก็เป็นต้นไม้สำคัญ ในพระพุทธศาสนาเหมือนกัน ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์วันมาฆบูชา ก็ใต้ต้นไผ่นี่แหละ ที่ กรุงราชคฤห์ วัดเวฬุวนาราม เวฬุก็คือไผ่ เวฬุวนารามอารามคือเป็นป่าไผ่ ถ้าเป็นภาษาฝรั่งก็แบมบู แบมบูก็คือต้นไผ่ นี่ก็มา ฝากธรรมะ ให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกันว่าการปฏิบัติธรรมนั้น มี การเดินจงกรม และการนั่งสมาธินะ แต่การเดินจงกรมนี่ก็เป็น กรรมฐานที่สำคัญ อย่างยิ่ง คือเป็นกรรมฐานเกี่ยวกับการ ให้สติกำหนดอยู่ที่เท้าในการเคลื่อนไหว นะ อย่างเช่นว่าเราเดินขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่าง หนอ เนี่ยขวาย่างหนอซ้ายย่าง ก็เป็นถึงว่า เป็นการทำกรรมฐาน โดยที่ไม่ต้องนั่งขัดสมาธิ แต่การเดินก็เป็นการทำกรรมฐานเรียกว่าเจริญสติ สติปัฏฐานสี่ อันนี้ก็คืออิริยาบถปะ คือการเดิน ก่อนที่เราจะนั่งเนี่ยควรจะมีการเดินก่อน เมื่อวานนี้ไปกราบวัดป่าพระอาจารย์มั่นก็ไป นมัสการสถานที่ท่านเดินจงกรม ก็มีระยะทางประมาณ 19 ก้าวที่เดินดูนะ การเดิน ไม่ใช่ว่าเดินเฉยๆเหมือนเราเดินทุกวัน แต่นี่เป็นการเดินแบบมีสตินะ การเดินแบบกรรมฐาน ก่อนที่เราจะเดินเนี่ย เขาเรียกว่าให้เอาสติอยู่ที่อาการยืนก่อน เรายืนในลักษณะไหน เราเอาเท้าห่างกันนิดนึง สำหรับมือนี่จะจับไว้ข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้ นะ แต่ว่าสติอยู่ที่การยืน ขณะที่เรายืนเนี่ย ให้เราหลับตา เราหลับตาแล้วก็ท่องในใจว่า ยืนหนอ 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 ไม่ต้องรีบค่อยๆกำหนดช้าๆ ให้สติรู้ว่าเรายืนแบบไหน นะ วางอดีต ที่ผ่านมาและอนาคตที่ยังไม่มาถึงเอาออกไปจากใจของเรา คือไม่ให้คิดถึงอนาคตและไม่ให้คิดถึงอดีต เอาปัจจุบันขณะนี้เป็นหลักว่าเรากำลังยืนอยู่ ในลักษณะไหนก็ให้สติรู้ว่าการยืนอย่างนี้ ท่องว่ายืนหนออย่างน้อย3ครั้งหรือ5ครั้ง ทีนี้ การยืนหนอเนี่ยสติรู้ที่กายยืน ต่อไปเราจะเดิน การจะเดินยังไม่เดิน คำว่าจะเดินนี่คือจิตคิดไปก่อนว่าจะเดิน เอาสติไปกำหนดที่จิต ว่าอยากเดินหนอ อยากเดินหนอ อยากเดินหนอ เนี่ย ยืนหนอนี่เอาสติรู้ที่กายส่วนทั้งหมดที่ยืนอยู่ อยากเดินหนอนี้เอาสติไปรู้ที่จิต จิตไม่อยากจะเดิน ให้รู้ว่าจิตอยากเดิน จากนั้นไปแล้วก็ลืมตา ก้มลงนิดนึง สติไว้ที่เท้าทั้งสอง แล้วก็ค่อยพวงน้ำหนักลงเท้าข้างซ้าย ค่อยยกเท้าข้างขวาขึ้น เบาๆท่องในใจว่า ขวา ย่าง หนอ เนี่ยคือขวานี้คือขยับขวาขึ้น พอย่างไปก็ขยับเท้าไปข้างหน้า พอเท้าลงถึงพื้นก็ว่าหนอนะ นี่คือขั้นแรก มีตั้ง6ระยะ นี่ระยะแรกเฉยๆ ขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ แล้วจะเดินไประยะใกล้หรือไกลเท่าไหร่ก็ได้นะ แต่ต้องการให้สติอยู่ที่การเคลื่อนไหวของเท้า พอเราเดินไปถึงที่สุดแล้ว ที่เรากำหนดไว้ บอกอีกอย่างหนึ่งว่าการเดินจงกรมนั้นไม่ควรใส่รองเท้า ให้เท้าสัมผัสกับพื้นจริงๆ ให้มีความรู้สึกจริงๆนะ ใส่รองเท้านี่ก็จะไม่ได้สัมผัสพื้น สัมผัสแต่รองเท้า สติจะไม่สมบูรณ์พอ พอเราไปยืนถึงที่สุดแล้วเราก็เอาเท้ามาเสมอกันว่ายืนหนออีกครั้งหนึ่ง สติอยู่ที่การยืน ว่ายืนหนอ3 ครั้ง ทีนี้สติอยู่ที่ความคิด คือสติอยู่ที่จิตนะเราอยากจะหมุนตัวกลับ เราท่องในใจว่ากลับหนอ6 ครั้ง คือคำว่า6 ครั้งนี่คือเท้า2 ข้าง ข้างละ3 ครั้ง ข้างขวาเราจะกดส้นเท้าไว้อยู่ที่เดิม แต่หมุนปลายเท้าไปนิดหนึ่งว่ากลับหนอ ส่วนเท้าซ้ายนี่ยกตามข้างขวาไปนะ จะสาธิตให้ดูการเดินไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า <laughs> ภาพตรงนี้ เดี๋ยวจะขอเช็คดูก่อนว่าตรงนี้จะเห็นเท้าหรือเปล่านะ ก็น่าจะเห็นอยู่นะ เอาตรงนี้ดีกว่า คือความชัวร์นะ เมื่อเราจะกลับเราว่าอยากกลับหนอ3ครั้งแล้วค่อยกลับ6ครั้งนะ หมุนเท้าขวาไปนิดหนึ่งส้นเท้าไม่ต้องยกขึ้นนะ ยกแต่ปลายเท้าหมุนไปข้างขวา กลับหนอไปนิดหนึ่ง ยกเท้าซ้ายทั้งหมดตามกลับหนอ ข้างขวาก็กลับหนอ กลับหนอ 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 ร่างกายเราเนี่ยจะหมุนกลับไปทางทิศเดิมพอดิบพอดีนะ แล้วก็ยืนหนอ3ครั้ง อยากเดินหนอ3ครั้ง แล้วก็เดินเหมือนจากที่อธิบายเมื่อกี้เนี่ยขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่าง หนอ ขวา ย่าง หนอ ซ้าย ย่าง หนอ นี่ คือการเดินนี่เรียกเดินจงกรม ถ้าจะถามว่าจะเดินกี่นาที ก็อย่างน้อยก็ควรจะ 15 20 ขึ้นไป จนถึงชั่วโมง เดินอย่างเดียวเดินกลับไปกลับมาถ้าเรามีเวลามาก แล้วก็เดินนานหน่อย เนี่ยการเดินจงกรมนี่ก็ เป็นการออกกำลังด้วยให้ร่างกายเคลื่อนไหว แก้ง่วงบางทีนั่งสมาธิมันง่วง แล้วก็ลุกขึ้นเดิน ก็เป็นกรรมฐานเหมือนกัน ทีนี้ ครูบาอาจารย์ท่านเคยเล่าว่าการเดินจงกรมเนี่ยเป็นการตอบแทนพระคุณของพ่อด้วย นะ คือเรา ไม่ได้บวชหรือบวชก็ตามไม่ได้บวชก็ตามแต่ถ้าเราเดินจงกรมนะเหมือนกับเป็นการตอบแทนพระคุณของบิดาของเรา ท่านอุปมาไว้ว่าเมื่อ เรายังเล็กๆอยู่เป็นเด็กน้อยก็ดีหรือว่ายังอยู่ในท้องมารดาอยู่ก็ดี ช่วงนั้นแม่อยู่กับบ้านแม่ไม่ได้ไปไหนพ่อนี่แหละ จะต้องเดิน หาอาหารหาเงินหาทองมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนไปบ้านเหนือไปบ้านใต้เข้าป่าเข้าดงพงไพรเข้าไร่เข้านาหาเงินหางานเพื่อจะมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไม่ได้หยุดเหมือนกับเราเดินจงกรมไม่ได้หยุดกลับไปกลับมากลับไปกลับมาฉะนั้นเราควรที่จะ ฝึกเดินจงกรมด้วย เป็นการตอบแทนพระคุณของพ่อนะ ในเมื่อเราเดินจงกรมเสร็จแล้วก็ไปนั่งสมาธิ เราเตรียมที่ไว้แล้วว่าเราจะนั่งตรงไหน เอาผ้าปูไว้ เมื่อนั่งลงก็ขัดสมาธิเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาซ้อนมือซ้าย มือซ้าย ทำกายให้ตรง เคลื่อนร่างกายช้าๆ โดยการมีสติ จิตของเราก็จะผ่องใส ใจของเราก็จะเบิกบาน ในเมื่อเราไม่เอาเรื่องเศร้าหมองในอดีต และอนาคตมากวนใจของเรา เราเอาแต่ปัจจุบัน ความเคลื่อนไหวของกายอย่างไร พอนั่งปุ๊บเนี่ย เราก็ให้ กายมันนิ่งนิ่งที่สุด แต่ส่วนหนึ่งที่มันไม่นิ่งก็คือท้อง ท้องนี่มันไม่ยอมนิ่ง เพราะเราหายใจเข้าหายใจออก ท้องมันจะพองมันจะยุบตลอดเวลา เราก็เอาสติไปกำหนดที่ท้อง ให้ กำหนดให้รู้ทันว่าถ้าท้องพองก็ท่องในใจว่าพองหนอ ถ้า ว่ายุบ หนอ พองหนอยุบหนอสองอย่างแค่นี้แหละ ถ้าจิตมันเกิดเตลิดเปิดเปิงคิดไปข้างนอก แล้วก็พยายาม ดึงจิตกลับมาท่องว่าคิดหนอคิดหนอคิดหนอ ให้สติมาอยู่กับตัวของเรา ไม่ให้คิดไปในอดีตหรืออนาคต นะ ถ้าเราทำอย่างนี้บ่อยๆ จิตใจก็ผ่องใส จิตใจก็เบิกบาน จิตใจก็สะอาด จิตใจก็สว่าง จิตใจก็สงบ มันอยู่ที่ว่าเราตั้งใจทำจริงๆ ไม่ใช่ทำแบบรูปแบบ นั่งไปวันๆเป็นเวลาไปตามกิจวัตรไม่ใช่ เราทำด้วยความเลื่อมใสและก็ตั้งใจจริง มีศรัทธาจริง มีความเพียรจริงๆ การปฏิบัติจึงจะก้าวหน้า นะวันนี้ จึงมาแนะนำให้ท่านได้รู้วิธีการเดิน นะ และการนั่ง โดยย่อ ถือว่าการนั่งภาวนานี่ถ้าว่าตอบแทนพระคุณของแม่ เพราะตอนที่เราเล็กอยู่ก็ดี เราอยู่ในท้องแม่ก็ดี แม่จะไม่ได้ไปไหนอยู่กับบ้านอยู่กับเรือน ดูแลครรภ์ดูแลลูก เหมือนกับเรานั่งภาวนาเราไม่ได้ขยับไปไหนอยู่กับที่ อย่างนี้ก็อุปมาเอาไว้ ฉะนั้นการตอบแทนพระคุณของมารดาบิดาเนี่ย ถ้าเราไม่ได้บวชแต่เราได้เดินจงกรม เราได้นั่งภาวนา ก็ถือว่าเราได้ตอบแทนพระคุณของท่านแล้วเหมือนกัน ถึงแม้ว่าได้บวชแต่ถ้าไม่ได้เดินจงกรมไม่ได้นั่งภาวนา ก็เหมือนกับว่าบวชโมฆะไม่ได้ตอบแทนพระคุณของพ่อของแม่บวชแล้วไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะไร ฉะนั้นน่ะเรา บวชเข้ามาแล้วก็ต้องปฏิบัติธรรมยิ่งดีขึ้นไปอีก อย่างตอนนี้ที่นี่ก็มีพระใหม่ ทั้งพระไทยทั้งพระต่างประเทศ มีชาวอังกฤษมาบวชอยู่ด้วย มาฝึกกรรมฐานภาวนา นะอาตมาก็แนะนำเขาก็ตั้งอกตั้งใจดีฉะนั้นน่ะ เราในฐานะเป็นชาวพุทธ แต่เราก็ควรที่จะหาโอกาสฝึกหัดเรื่องกรรมฐานให้ได้ จะอยู่ไหนก็ใจเป็นสุขถ้าเรามีกรรมฐาน สติมีใครจะมาด่ากล่าวร้ายว่าร้ายก็ไม่โกรธไม่เกลียด นะเพราะโกรธเกลียดนี่คือคนที่ไม่มีสติ ถ้าเราฝึกสติให้มีกำลังแล้ว สติ ก็สามารถที่จะ ปิดกั้นบาปทั้งหลาย ปิดกั้นความโลภปิดกั้นความโกรธปิดกั้นความหลงไม่ให้เข้ามาในสันดานของเรา นั้นเราเจริญกรรมฐานภาวนาเนี่ยเป็นการเจริญสติโดยตรงนะ ให้สติรู้เท่ารู้ทัน อะไรเกิดขึ้นก็ให้รู้ไม่ไปยินดีไม่ไปยินร้ายก็ถือว่าสูงสุดแล้ว ฉะนั้นวันนี้จึงขอ ฝากข้อคิดในยามเช้านี้เกี่ยวกับ การเดินจงกรมตอบแทนพระคุณของพ่อ การนั่งภาวนาตอบแทนพระคุณของแม่ไว้เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ